รู้ไว้ก่อนซื้อ MacBook Air M2 ก่อนไปดูคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะกำลังสนใจ MacBook Air M2 กันอยู่ใช่ไหมคะ ด้วยความที่เขาออกมาเป็นดีไซน์ใหม่บวกกับการที่ได้ชิปเซ็ตตัวใหม่ด้วย แต่ก่อนที่จะไปตัดสินใจซื้อวันนี้ใหม่ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่ควรรู้ไว้ก่อนซื้อ MacBook Air M2 มาให้แล้วค่ะ อย่างการอัปเกรดต่างๆของ MacBook เนี่ยเราไม่สามารถไปแงะไปแกะอัปเกรดสเปคข้างในได้เองค่ะ เราจะต้องตัดสินใจเลือกดีๆตั้งแต่ตอนซื้อ ดังนั้นถ้าเราจะซื้อทั้งทีเราก็ควรที่จะซื้อให้คุ้มค่าตอบโจทย์การใช้งานในระยะยาวของเรามากที่สุดค่ะ อย่างแรกเราจะเลือกซื้อโมเดลไหนดี ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะคะ เขาก็จะมีอยู่ 2 โมเดลหลักๆ ให้เลือก ซึ่งความแตกต่างระหว่าง 2 โมเดลเนี่ย ก็จะมีแค่เรื่อง CPU กับความจุเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆเลือกซื้อโมเดลล่างแต่กดอัปเกรดสเปคไปให้เท่ากับโมเดลบน ราคาก็จะเท่ากันไม่ต่างกันเลยค่ะ เราเลือก CPU ที่เป็น 8 core กับ 10 core มันสำคัญไหม ไม่ต้องบอกกันนะคะว่าใน Presentation ของงาน WWDC ที่ทุกคนได้เห็นเขาเอา GPU มาเทียบกันเนี่ย มันเป็นการเทียบระหว่าง GPU 10 core กับชิปเซ็ต M1 มันไม่ได้เป็นการเทียบระหว่าง GPU 8 core นะ ดังนั้นไอ้ performance ที่เห็นว่าเขาดีขึ้นกว่าเดิม 25% 35% มันก็เป็น performance ของ GPU 10 core หมดเลยค่ะ ซึ่งตัว GPU 10 core เนี่ยเขาก็จะส่งผลในการแสดงภาพกราฟิกที่ดีกว่า ใครที่เน้นเอาไปแต่งรูปตัดวิดีโอ ดูวิดีโอโดยเฉพาะ 4K ไปจนถึงการเล่นเกม CPU 10 core ก็จะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ตัดสินใจจะซื้อ MacBook Air M2 ไปทำเรื่องทั้งหมดที่ใหม่เล่ามาเนี่ยใหม่ก็แนะนำให้อัปเกรดดีกว่านะ แต่ถ้าใครที่ใช้งานทั่วไปไม่ได้ใช้งานหนักแค่ 8 core ก็เหลือๆแล้วค่ะ ส่วนเรื่องความจุอันนี้ก็นานาจิตตังแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะ เพราะว่าจริงๆเราก็สามารถใช้ external hard disk ทดแทนได้ค่ะ ยิ่งถ้าใครที่ไม่ได้แตะงานภาพงานวิดีโอเลย 256 กิกที่เขาให้มาเริ่มต้นใหม่ว่าก็เพียงพอแล้วแหละ แต่ถ้าใครที่มีงบหน่อยนะคะ ใหม่ว่าเอาไปอัปเกรดอีกสักหนึ่ง step เนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตเราสะดวกขึ้นเยอะค่ะ ต่อไป RAM 8 กิกเพียงพอหรือเปล่า บนหน้าเว็บไซต์จะเห็นว่าเราสามารถอัปเกรด RAM ได้ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆบวกเพิ่ม 7,000 เราก็จะได้ RAM มาเป็น 16 กิก และถ้าบวกเพิ่มไปอีก 7,000 เนี่ยเราก็จะได้ RAM มาเป็น 24 กิกค่ะ แล้วเราจำเป็นต้องอัปเกรดไหมนะ อันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนค่ะ แรมเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวช่วยขยายขอบเขตในการทำงานของเรา ถ้าเพื่อนๆซื้อ MacBook Air M2 ไปทำงานที่สูบแรมเยอะๆ อย่างพวก motion graphic การเกรดสีใน DaVinci งานตระกูล Adobe ต่างๆ ไปจนถึงงานที่ต้อง preview เยอะๆ อย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอ ยิ่งแรมเยอะก็จะช่วยทำให้การ preview ของเราทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเรากะจะเอาไปทำงานอย่างนี้เป็นกิจวัตรนะใหม่ก็แนะนำให้เพื่อนๆอัปเกรดแรมไปเลย การทำงานของเราจะได้ลื่นไหลค่ะ เรื่องต่อไปเราจะซื้อที่ชาร์จแบบไหนดี ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆจะซื้อ MacBook Air M2 เนี่ยเราจะต้องคิดกระทั่งหัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ เพราะในหน้าเว็บไซต์เขามีให้เรากดเลือกค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่กดอัปเกรดอะไรเลยเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้อะแดปเตอร์หัวชาร์จแบบ 30 วัตต์มา แต่ถ้าเพื่อนๆอัปเกรดเพิ่มอีก 700 ก็จะมี 2 ออปชันให้เลือกค่ะ ออปชันแรกนะคะก็จะเป็นอะแดปเตอร์พอร์ตคู่ 35 วัตต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถชาร์จ 2 device ไปได้พร้อมๆกันเลย แต่ใหม่ก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนที่ชาร์จเขาจะไปแบ่งไฟกันหรือเปล่า แต่ข้อดีของเขาก็คือขนาดเล็กพกพาง่ายกระทัดรัดแล้วก็ไม่ต้องพกหัวชาร์จหลายอัน ส่วนออปชันที่2เนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จไวแบบเดียวกันกับ MacBook Pro M2 จะเป็นหัวชาร์จไวแบบ 67 วัตต์ค่ะ แต่เขาก็จะชาร์จได้แค่ device เดียวนะคะ หมายว่าเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปใช้ทำงานหนักๆเนี่ยการที่เราอัปเกรดอะแดปเตอร์ให้เป็นหัวชาร์จไวก็จะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ เรื่องที่ 4 MacBook Air M2 เขาไม่มีพัดลมให้น่ากังวลหรือเปล่า อย่างที่เรารู้กันนะว่าตระกูล Air เนี่ยเขาจะทำตัวเครื่องให้ออกมาบางกว่า ให้ออกมาเบากว่า ก็เลยจะทำให้ตระกูล Air ทุกรุ่นไม่มีพัดลมค่ะ และการที่เขาไม่ใส่พัดลมมาให้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานตัวเครื่องไปจนตัวเครื่องร้อน ก็มีโอกาสที่จะทำให้ performance ตัวเครื่องเราตกลงได้ค่ะ แล้วเราควรจะบวกเพิ่มอีกนิดอีก 3,000 บาท ไปซื้อ MacBook Pro M2 ดีกว่าไหม อันนี้จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆนะ ถ้าใครที่เป็นคนใช้ทำงานหนักๆ การที่เขามีพัดลมมาให้เนี่ย มันก็จะดีกว่าอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ใช้งานหนักมาก แล้วก็นั่งอยู่ในห้องแอร์เป็นหลักนะคะ หมายว่า MacBook Air M2 ก็ตอบโจทย์แล้วค่ะ เรื่องสุดท้ายของเรานะคะ MacBook Air M2 ยังให้พอร์ต Thunderbolt 3 มาอยู่ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่เพื่อนๆบางคนอาจจะให้ความสนใจเนอะว่าฉันอยากจะได้ Thunderbolt 4 อยากจะใช้ Thunderbolt 4 จัง ยิ่งในตลาดตอนนี้นะคะโน้ตบุ๊ก Intel ที่ราคาใกล้เคียงกันเนี่ยเขาก็เริ่มให้ Thunderbolt 4 มาแล้วแหละ แต่บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยฉันใช้ Thunderbolt 3 ก็ได้ไม่เป็นไรนี่ หน้าตาพอร์ตก็เหมือนกันความเร็วก็เท่ากัน แล้วมันต่างกันยังไง ฉันต้องแคร์หรือเปล่านะ ความเร็วของเขาอาจจะเท่ากันก็จริงนะ แต่ว่า Thunderbolt 4 เขาจะมีมาตรฐานที่ชัดเจนกว่าค่ะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆจะต่อจอของ Thunderbolt 4 เนี่ยจะต้องต่อจอ 4K ได้ 2 จอ หรือว่า 8K 1 จอ ในขณะที่ Thunderbolt 3 เขาบังคับแค่ต่อจอ 4K 1 จอค่ะ อีกอย่างคือเราจะมั่นใจได้มากกว่าว่า external SSD ที่ต่อเนี่ยจะวิ่งได้เต็มกว่า แล้วก็เสถียรกว่าค่ะ ซึ่งส่วนตัวใหม่ก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะ แค่ถ้าเขามีมาให้มันก็ดีกว่าไม่มีเท่านั้นเองค่ะ เท่านี้นะคะกับรู้ไว้ก่อนซื้อ MacBook Air M2 ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อก็อย่าลืมศึกษาดีๆนะว่าเราควรจะต้องอัปเกรดมากน้อยแค่ไหนให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา อย่าลืมนะทุกคนว่า MacBook ซื้อไปแล้วเราไม่สามารถไปอัปเกรดไปแงะเปลี่ยนทีหลังได้ค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ แล้วถ้าอยากให้ใหม่มาทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะ เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมา LDA Review ค่ะ บ๊ายบาย